CD กับ dvd นะครับ จะแตกต่างกันด้วยสีอีกตัวหนึ่งนะครับ สี เห็นไหมครับ CD สีใสจะออกสีใส ถ้าเป็น dvd ส่วนใหญ่จะเป็นออกสีฟ้าๆเห็นไหมครับ ความแตกต่างจะต่างกันเลยราคาก็จะต่างกันนะครับ CD จะแพงสุด dvd จะราคาถูกกว่า CD นะครับ และเมื่อเราหักนะครับ เมื่อเราหักการอ่อนตัวของมันเนี่ย จะค่อนข้าง ยังไงดี เหนียวกว่า ค่อนข้างจะยาก ยากมาก แต่เมื่อเราหักแล้วนะครับผมจะเห็นเลยนะครับผมว่า ข้างในเนี่ยมันจะเป็นลักษณะฟิล์ม นะครับ มีอยู่มือเดียวครับ เป็นลักษณะฟิล์ม นะครับ ไอ้ตัวนี้ในการบดหรือการทำอะไรนี้มันจะลำบากมากในการแยกเนื้อพลาสติก นะครับผม จะเห็นชัดๆเลย นะครับ จะมีตัวนี้มันจะบดมีปัญหาอยู่ประจำนะครับผมรู้จากสีหักดู จริงๆมันจะเขียนไว้ครับเราก็ต้องดู